นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง มังกรริเด็ดดอกฟ้าแต่งโดย Anutta ตอนที่สอง งานศพเสร็จสิ้นในคืนวันที่ห้า ผู้สูญเสียได้แต่กอดกันร้องไห้ เงยหน้ามองควันที่ลอยออกจากปล่องเมรุ สหัสวัตกอดมารดา ที่ยังกอดคุณหนูกุ๊กไก่ของท่าน เขาจะเป็นที่พึ่งอย่างที่ท่านเคยบอก และได้สั่งเสียเอาไว้ล่วงหน้า ราวกับว่าท่านพอจะเดาได้ว่าได้ถูกตามล่าเอาชีวิต เขายังคงจำน้ำเสียงที่ฟังดูมั่นอกมั่นใจ เมื่อเดือนก่อนที่ท่านลงทุนต่อสายหาเขาที่ยังทำงานอยู่ในบริษัทที่ร่วมลงทุนกับเพื่อนรักของเขา ความไม่สบายใจเกิดขึ้น เพราะห่วงความปลอดภัย เมื่อเขาถามความจริง ที่ท่านโทรมาหาผมเพราะท่านไม่ไว้ใจใครบางคนในบริษัทอย่างนั้นหรือครับ จะมีใครล่ะ มังกร ไอ้เพื่อนรักเพื่อนแค้นของลุงน่ะสิ มันมีการเคลื่อนไหวแปลกๆ ลุงสืบดูเห็นมันเข้ากับคนนอก ลุงไม่ไว้ใจมันเลย เธอก็รู้นี่ว่ามันเป็นใคร เขาเงียบ เพราะรู้ว่ากันหมายถึงใคร หุ้นส่วนที่ถือหุ้นน้อยกว่าท่านไม่มาก นายจุน ลูกชายของมันน่ะ ก็ดูท่าทางหลุกหลิกไม่น่าไว้ใจ เห็นมันเทียวไล้เทียวขื่อยายกุ๊กไก่ ลูกสาวลุงยังเด็กนัก ลุงกลัวว่ามันจะหาทางเล่นไม่ซื่อ ลุงผิดเองที่ไม่ได้เลี้ยงดูให้มันเข้มแข็ง ยายกุ๊กไก่น่ะยังหัวอ่อน อายุก็ยังน้อย โลกทัศน์ไม่กว้างพอ พูดแล้วก็ทอดถอนใจ ลุงอยากให้มังกรกลับมา มาช่วยลุง มาช่วยสอนยายกุ๊กไก่ก่อนที่จะมีอะไรเกิดขึ้นกับลุงไปเสียก่อน ท่านโทรมาบอกด้วยความไม่สบายใจนัก แม้ว่าตลอดมาจะมีวี่แววว่าจะมีเหตุร้ายแต่ทุกครั้งท่านจะป้องกันได้ ผิดจากครั้งนี้ ตำรวจสอบสวนคนขับที่เพิ่งจะพ้นวิกฤต พอจะให้การได้บอกว่าเพิ่งเอารถออกจากศูนย์ มันใช้งานได้อย่างปกติแต่เกิดขัดข้องระบบช่วงเบรก ช่วงที่ไปรับเจ้านาย และลูกสาวกลับจากบริษัท รถเกิดอาการติดขัดระบบเบรก ก่อนจะควบคุมไม่อยู่ไถลออกนอกเส้นทาง ส่วนของท้ายรถปัดจนกระแทกเข้ากับต้นไม้ ทำให้ฝั่งขวาของตัวรถยุบไปเป็นรูปตัววี กันที่นั่งอยู่ทางฝั่งขวาได้รับผลกระทบเต็มๆ แต่กานซินีรอดมาได้ราวกับปาฏิหาริย์ ได้รับบาดเจ็บแค่ที่ศีรษะและข้อเท้าที่ถูกกระทบกระแทก เรื่องนี้จะต้องพิสูจน์ให้ได้ ตำรวจกำลังดำเนินเรื่องสืบให้อย่างเร่งด่วน ไปที่ศูนย์รถที่ทางคนขับรถนำไปเช็คสภาพแต่ไม่ได้รับความคืบหน้ามากนัก ทนายประจำตระกูลเปิดพินัยกรรมแล้วหลังจากวันนั้นสองสามวัน แน่นอนว่าท่านยกทุกอย่างให้ลูกสาวที่เป็นสายเลือดเพียงคนเดียว สหัสวัตนั่งอยู่ที่นั่นด้วยพร้อมมารดา ทนายคนเดิมส่งจดหมายที่แนบมาให้กับเขา สหัสวัตรับจดหมายนั้นมาถือไว้ ซึ่งเขาสัมผัสได้ว่ามีบางอย่าง มีกระดาษและบางอย่างที่อยู่ในนั้นมันนูนโดดเด่น ลักษณะที่สัมผัสได้คล้ายกับกุญแจ เขารับมาโดยไม่พูดอะไร เพราะหน้าซองติดตัวหนังสือสีแดงหราที่ประทับไว้ว่า Top Secret เขาจึงได้แต่รับมา แม้ว่าสายตาของกาสินีจะมองตามมือของเขา เขาเก็บใส่กระเป๋าเสื้อสูทที่อยู่ด้านในตัวเสื้อ แล้วมองไปทางหญิงสาวที่ยังมีแววตาเศร้าสร้อย แม้ว่ามือน้อยๆจะยังลูบขนแมวเปอร์เซียสีขาวที่ชื่อสโนว์ของเธอ มันนอนนิ่งให้เธอเกาคาง เกาหัวให้มัน ก่อนที่เขาจะยิ้มอย่างเอ็นดู เมื่อเธอก้มลงเซ็นรับเอกสารทุกใบจากนิติรุธทนายประจำตระกูล ไม่ช้าทุกคนก็ออกไปด้านนอก เพื่อร่วมรับประทานอาหารกลางวัน สหัสวัตทำท่าจะกลับไปทานอาหารที่บ้านแล้ว แต่กาสินีไม่เห็นด้วย พี่มังกรทานอาหารกับกุ๊กไก่สิคะ คุณลุงนิติก็ทานกับกุ๊กไก่ด้วย เขามีท่าทางลังเลเพียงเล็กน้อย เพราะมารดาของเขาต้องคอยดูแล ทำหน้าที่นี้ด้วย ตำแหน่งประมุขของบ้านบนโต๊ะอาหารยังคงถูกว่างเว้น แววตาเศร้าหมองมองที่โต๊ะว่างเปล่าตัวนั้น ก่อนที่น้ำตาจะหยดน้อย จะคลอคลอง ก่อนที่เธอจะพยายามรวบรวมความเข้มแข็ง เพื่อเผชิญหน้ากับความเป็นจริง อาหารไทยที่เขาไม่ได้กินมานาน รสชาติฝีมือมารดายังอร่อยเหมือนเดิม ตลอดหลายวันที่ผ่านมา ไม่มีใครได้กินอย่างเต็มอิ่ม แต่วันนี้เขาทานได้มาก เพราะได้นั่งเคียงข้างดอกฟ้าของเขา เธอตักกะเพราหมูกรอบใส่จานเพื่อเอาใจเขาด้วย ยิ้มน่ารักนั้นยังคงประทับใจไม่รู้ลืม ทุกครั้งที่เขากลับมาเยี่ยมบ้าน กันมักจะชวนเขามาทานอาหารด้วยกัน ก่อนจะแลกเปลี่ยนความคิดทางการงานและการเมือง ท่านสอนงานเขาตั้งแต่ยังเป็นนักเรียน จนเขาเอาไปสานต่อที่อังกฤษ คุณจรเห็นความสามารถของเพื่อนลูกชาย จึงชักชวนมาช่วยงาน และฝึกงานไปในตัวจนเขามีทั้งความรู้ประสบการณ์สร้างตัวได้ อีกทั้งเงินเดือน ไม่นานต่อมาเขาก็มีเงินก้อนจากการลงทุน และมีชื่อเสียงพอสมควรในแวดวงนักธุรกิจรุ่นใหม่หน้าใหม่ที่น่าจับตามอง แม้จะเพิ่งสร้างตัวได้ไม่นาน แต่เขาก็มีเงินมากกว่าแปดหลักอยู่ในบัญชี และตอนนี้เขาก็พร้อมแล้วที่จะกลับมากอบกู้บริษัทของผู้มีพระคุณ และลูกสาวคนเดียวของท่านที่เขายังรักและเทิดทูน ดั่งดวงใจ สาวน้อยดวงตากลมโต แม้ยังมีแววเศร้า แต่ยังมีจิตใจที่เข้มแข็งมากกว่าเดิม เธอมายืนส่งทนายหน้าบ้านก่อนจะเงยหน้ามองเขา ตอนนี้อาการเจ็บเท้าของเธอดีขึ้นมาก แต่ยังรู้สึกแปลกๆ เมื่อต้องยืนนานๆ เขาเห็นและสังเกตอาการแม้ว่าเจ้าตัวจะไม่เคยพูด อยากดื่มกาแฟไหมคะพี่มังกร เธอถามเขาด้วยรอยยิ้ม ก็ดีครับ เธอขยับตัวช้าๆ ยิ้มอย่างอ่อนโยน เมื่อเริ่มเดินเข้าไปภายในตัวบ้าน มีห้องกระจกติดแอร์ที่สามารถมองออกไปที่สวนดอกไม้ ดูรื่นตา คุณกันชอบนั่งทำงานที่นี่พร้อมกับจิบกาแฟไปด้วย กาแฟที่ลูกสาวดริปให้กลิ่นหอมจากมือน้อยๆที่ราดน้ำร้อนลงไปบนกาแฟบด รอทีละหยดอย่างใจเย็น กลิ่นของมันหอมกรุ่นจนเขานึกจินตนาการอันเพ้อฝัน จะดีแค่ไหนหนอ ที่เขาจะได้ชิมกาแฟนี้จากร่างงดงามนี้ไปตลอดชีวิต ดอกฟ้าของเขา ดอกฟ้าที่เขายังคอยมองไม่อยากละสายตา เขาดื่มกาแฟแก้วนั้นด้วยความสุขที่เปี่ยมล้นหัวใจ เจ้าสโนว์ตัวร้ายแอบกระโดดขึ้นมาบนโต๊ะ เลียนมจากแก้วของเธอก่อน ก่อนที่สาวน้อยจะดุเสียงไม่จริงจังนัก สโนว์ เอาอีกแล้วนะ ชอบแย่งนมของฉันทุกทีเลย เสียงใสๆ ทำให้เขาเพลิดเพลิน เอื้อมมือไปลูบขนนุ่มๆของแมวเปอร์เซียที่ยืดตัวรับมือของเขา อย่างยินดี ก่อนที่ทุกอย่างจะถูกทำลายลงจากผู้มาเยือนที่ชื่อจิระ จบแล้วนะคะ มังกรริเด็ดดอกฟ้าเนาะ ตอนที่สอง ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์เนาะ สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตาม ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปนะคะ อย่างที่อธิบายไปแล้วในตอนที่หนึ่งเนาะ ว่าตาทำงานคนเดียวไม่มีแอดมินนะคะ พากย์ก็พากย์คนเดียวเนาะ เขียนค่ะ เขียนโดยใช้ปากกากับกระดาษนะ แล้วก็พากย์ด้วยตัวคนเดียว ทำงานด้วยตัวคนเดียวทั้งหมดเนาะ เพราะฉะนั้นติดขัดเรื่องไหนตาต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ ตามีเสียงแบบนี้นะคะ ถ้าไม่ชอบก็กราบขออภัย มีเสียงแบบนี้ เขียนในแนวจินตนาการนะคะ ไม่ได้ร่ำเรียนมาใหญ่โตนะ อืม เขียนเพื่อให้เข้าใจเพื่อให้ อ่า ไม่ผิดไปมากกว่าความเป็นจริงอะไรประมาณนี้เนาะ ถ้าชอบก็ช่วยชมผู้สนับสนุนให้ตาด้วยก็แล้วกันนะคะ ตาจะได้มีรายได้เนาะ อย่างที่บอกนะคะ ตาก็หวังกับทุกคนนั่นแหละ ถึงแม้ว่าจะมีคนไม่ชอบแล้วก็ดูนิยายของตาน้อยลงเนาะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าตามเวลาตาก็จะเขียนเหมือนเดิมนั่นแหละ นอกจากว่ามันมีเรื่องรบกวนจิตใจหรือว่าไม่ว่างที่จะเขียนนะคะ ตาก็จะแจ้งล่วงหน้าในชุมชนเนาะ ฝากเรื่องรายได้ด้วยนะคะ รักนะคะ บุญรักษา สวัสดีค่ะ